มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคะระมุตตมันติ ณวโรกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในภาคอานิสงส์ให้กับญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้สดับรับฟัง วันนี้ก็จะมีเทศเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งนั้นก็เป็นเทศภาคอานิสงส์ เกี่ยวกับงานบุญอุทิศหรือว่างานฉลองอัฐิ ว่าผู้ที่ตายไปแล้วนั้น จะได้รับบุญหรือไม่ กับบุญอุทิศที่เราอุทิศให้วันนี้จะถึงผู้ตายหรือไม่ แบบที่สองก็จะเป็นแบบภาคสรพัญญกถา หรือว่าเทศแหล่อีสานสามธรรมาส ให้กับญาติโยมสาธุชนผู้สดับรับฟัง แล้วก็ผู้ที่รับฟังทางบ้านผ่านสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์คลื่นธรรมนำชีวิตและ YouTube Facebook วาทธรรมเสียงทอง บัดนี้ญาติโยมทั้งหลาย เอามือลง ตั้งจิตตั้งใจ โนบไปโดนบัดสิว่าพระยังมาเทศโดนแท้ ดอกบัวผู้ขาละเหี่ยวลงเหี่ยวลงตกเตะเสะอยู่ในบาท นั่งตามอัธยาศัยของตนเองเด้อ วันนี้ก็มีทางคณะเจ้าภาพ ได้กราบอาราธนานิมนต์อาตมาภาพพระมหาช่วงโชติจิรวัฒนเมธี หรือว่าพระมหาเกี่ยวเจ้าสำนักเทศวาทธรรมเสียงทองเป็นผู้ดูแล แล้วก็มาสาธกสาธยายธรรมให้กับทางคณะเจ้าภาพได้สดับรับฟังวันนี้ ก็มีคุณพ่อสุจินที่มินกุล คุณแม่แหลมที่มินกุลคุณพ่อสุพีที่มินกุลคุณแม่ทองปรางวงสาลี แล้วก็มีคุณแม่อ้อยเทียมกัน คุณแม่เพนแก้วภูคุณแม่ดำเนินที่มินกุลแล้วก็แม่อำพรที่มินกุล แล้วก็มีคุณแม่สั้นที่มินกุล ผู้เป็นลูกเป็นหลานบุตรเขยบุตรสะใภ้ ของคุณพ่อดีที่มินกุลคุณแม่จันทีที่มินกุลแล้วก็พ่อแดงเทียมกัน สามดวงจิตวิญญาณที่อาตมาได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามมานี้ ถือว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที เป็นผู้มีพระคุณของลูกของหลาน นั้นก็คือทางคณะเจ้าภาพที่อาตมาได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามไปตั้งแต่คุณพ่อสุจินจนไปถึงคุณแม่สั้นที่มินกุลมานี่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ดังสุภาษิตที่อาตมายกขึ้นเบื้องต้นว่า มาตาปิตุอุปฐานังเอตัมมังครมุตตมัน ก็คือเราเหล่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความอุปการะคุณต่อบิดาและมารดา ผู้ที่มีอุปการะคุณต่อเราก่อน ก็เปรียบเสมือนพระอรหันต์ในบ้านเขาเรียกว่าพ่อกับแม่ ที่ได้ญาติโยมทั้งหลาย ในเมื่อคุณแม่จันทีท่านได้ละจากโลกมนุษย์ ไปสู่ภพภูมิของดวงจิตวิญญาณ ที่เราเหล่าท่านทั้งหลายมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่นี่นี่ ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่มีใครทราบว่าดวงจิตวิญญาณทั้งสามดวงจิตวิญญาณนี้ไปอยู่แห่งหนตำบลไหน ถามพระสงฆ์องค์เจ้าผู้มาแสดงธรรมก็ไม่มีใครทราบ ถามหลวงพ่อเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดก็ไม่มีใครรู้ แต่ตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานั้นเขาบอกว่า เมื่อเราเกิดมา ก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นเรื่องธรรมดาสังขารมนุษย์ของคนเรา อนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดมาแล้วไม่มีใครจะอยู่ค้ำฟ้า บ่มีผู้ใดจะอายุฮอดร้อยเศร้าร้อยสี่สิบห้าสิบปีบ่มี แม้แต่ตึกรามบ้านช่องที่เราอาศัย รถที่เราอาศัยเขาขี่ ก็เปรียบเสมือนกับร่างกายของเรา ร่างกายของมนุษย์คนเรานี่เป็นบ้านของดวงจิตวิญญาณและญาติโยมเด้อ เป็นบ้านดวงจิตวิญญาณแบบไหน เขาบอกว่าก่อนที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ต้องเพียบพร้อมไปด้วยมนุษยธรรมสิบประการเพียบพร้อมไปด้วยศีลห้าบุญกิริยาวัตถุสามถึงจะสามารถกลับมาเกิดในภพภูมิของมนุษย์อีกได้ แต่ถ้าดวงจิตวิญญาณ คุณแม่จันที ตายไปแล้วสร้างบุญไว้ตอนเป็นมนุษย์มากๆตายไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพพยดา ถ้าไปอยู่บนสวงสวรรค์เขาจะสามารถสร้างบุญได้อีกหรือไม่ ญาติโยมทั้งหลาย ตามหลักทางพระพุทธศาสนานั้นเขาบอกว่า บุคคลไหนก็ตามบุคคลใดก็ตาม ถ้าเกิดเป็นเทพบุตรเทพพยดาแล้ว ไม่สามารถสร้างบุญได้เพราะว่าบนสวงสวรรค์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นแดนที่เสวยบุญเก่า ภาษาอีสานเฮากับว่าเอิ้นว่าบุญทิพย์ และสถานที่ไหนที่จะสามารถสร้างบุญได้ สถานที่ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เหมือนกับเราเหล่าท่านทั้งหลายเกิดมาอยู่ณตอนนี้นี่มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ สิ่งไหนที่ไม่รู้เราก็จะได้รู้สิ่งไหนที่รู้ได้รู้แล้ว ก็จะเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เตือนไม่ให้เราหลงผิด เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายจงรู้ไว้เถิดว่า ร่างกายของมนุษย์คนเราก็เปรียบเสมือนรถตึกรามบ้านช่องดวงจิตวิญญาณมาอาศัยร่างกายอยู่ แต่ในเมื่อร่างกายผุพังทลายไป วิญญาณนั้นถ้าบุญนำพาวาสนานำส่งก็เกิดในบุญที่สูงขึ้น ร่างกายนั้นก็กลับคืนสภาพดินน้ำลมไฟ แปรเป็นของธรรมชาติเหมือนเดิม นี่แหละ ถึงอาตมาถึงได้เอาธรรมะข้อนี้มาพูดให้ญาติโยมสาธุชนได้สดับรับฟังว่า คนไหนที่เกิดมาแล้ว กลัวความตาย ภาษาอีสานเฮาว่าย่านความตาย ความตายนี่แขนข้อถูกบัดยางตื่นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง ผู้ใดย่านความตายแสดงว่าบ่ทันได้สร้างเสบียงบุญเด้อ ถ้าใครเตรียมตัวก่อนตายแสดงว่าคนนั้นน่ะมีบุญแล้ว นะเป็นอย่างยังว่าซั่น ตายแบบมีสติ ตายแบบมีธรรมะ ตายบ่มีความหวงแหนหลงไหล แม้แต่สาวกของพระพุทธเจ้าอาตมาจะยกนิทานให้ฟังว่า สาวกของพระพุทธเจ้าที่ประพฤติวัดปฏิบัติตาม พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บวชเป็นพระภิกษุในทางพระพุทธศาสนา ก่อนสิตาย เป็นห่วง ห่วงหยัง นางทาสีได้เอาผ้าจีวรมาถวาย ตายไปก่อนสิตายพระเขาบ่เอิ้นตายเนาะพ่อใหญ่ เอิ้นมรณภาพ ผู้ใดบ่อยากตายไปบวชเป็นพระเด้อเพราะว่าว่าให้มาลองเบิ่งตัว พระเนี่ยเขาเรียกว่ามรณภาพ สาวกของพระพุทธเจ้ามรณภาพเหมือนกัน ตายไปแล้วเป็นห่วงจีวร เกิดเป็นหยังบัดนี้แม่ไง เกิดเป็นเม่น เจาะจีวรอยู่นั่นแหละเป็นห่วงจีวร ดวงจิตตคุณวิญญาณของแม่จันทีที่เหม็นกุลนี่ ถ้าเพิ่นไปเกิดเป็นสัมภเวสี เป็นห่วงให้ห่วงหน้าก็จะไปเกิดเป็นสัมภเวสีวิญญาณจร เออเป็นห่วงเฮี้ยนก็สิมาเกิดเป็นขี้เกียจสันตัวเฝ้าอยู่น้ำเฮี้ยนน้ำซ่านสันตัว เป็นห่วงลูกห่วงหลานก็มาเกิดเป็นให้ลูกให้หลานเขาปล่อยอีกสันตัวบาท นะ ถ้าดวงวิญญาณของท่านตอนจะตายนี่ ดวงวิญญาณ เออแม่นหยังละบาท เออ ถ้าดวงวิญญาณท่านระลึกถึงบุญกุศลตอนที่ทำมา อาจจะเคยไปถวายผ้าป่า อาจจะเคยถวายทำบุญอะไรสักอย่าง ดวงจิตวิญญาณก็จะไปเจาะจงอยู่ตรงนั้นทันที เหมือนเราได้สร้างบุญนี่วิญญาณก็จะเกาะอยู่กับบุญทันทีนะญาติโยมทั้งหลายเด้อ เพราะฉะนั้นอาตมาถึงจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า ลูกหลานคุณแม่จันทีที่มินกุลที่ได้ทำบุญอุทิศหาดวงวิญญาณให้วันนี้บุญจะถึงท่านหรือไม่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มนุษย์คนเราเกิดมา ตายกันสุขุสุคน ผู้ใดย่านความตายแสดงว่าบ่ท่านได้เตรียมเสบียงบุญ ในเมื่อคุณแม่จันทีที่มุนกุลนี่เป็นเปรียบเสมือนบรมครูเรา เปรียบเสมือนตัวอย่างเราว่าเปิ้นตายไปแล้วเปิ้นก็บ่ได้โง่กลับมาอีก นะ แม้แต่ร่างกายก็เผาไฟเป็นเถ้าเป็นถ่าน กลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม ดวงวิญญาณของท่านจะไปอยู่ที่ไหนก็บ่มีไผทราบ แล้วบุญลูกหลานญาติพี่น้องตั้งจิตตั้งใจให้วันนี้ บุญสิฮอดสิถึงเพิ่นบ่พะนะผู้ลางคนก็ข้องใจ ผู้ขาเฮ็ดบุญหาอีพ่ออีแม่มื้อนี้หาญาติพี่น้องมื้อนี้บุญสิฮอดเพิ่นบ่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย บุญจะถึงผู้ตายหรือไม่ถึงผู้ตายขึ้นอยู่กับผู้กระทำ เหมือนกับลูกหลานเป็นผู้มีอุปการะคุณ มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้เป็นบิดาและมารดาที่ท่านได้เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่นั้นตอนอยู่ อาจจะได้เลี้ยงกาย ตอนตายไปแล้วอาจจะได้เลี้ยงดวงจิตวิญญาณ ตอนท่านอยู่เลี้ยงกายแบบไหน เฮาอาจจะเคยให้ข้าวน้ำข้าวปลาอาหารเพิ่นให้เสื้อผ้าอาภรณ์ให้เครื่องใช้ ให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจให้ด้วยคำพูด ให้เพิ่นมีความสุขทางใจ อันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงทางกาย ตอนอยู่ได้เลี้ยงกาย แต่ว่าตอนตายจากเลี้ยงดวงจิตวิญญาณเลี้ยงแบบไหน หนึ่ง ลูกหลานญาติพี่น้องก็ไม่เคยลืมพระคุณผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาสาธยายธรรมให้ฟังแจกทาน บ่ได้แต่บุญเจ้าภาพเด้ พี่น้องก็ได้บุญนำกันสุคนอยู่นี่ เหมือนกับสุภาษิตที่ยกว่า สัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง คณะเจ้าภาพวันนี้ก็เป็นผู้มีบุญมีอานิสงส์มากมายและมีบารมีมากมายอย่างยิ่งยวดเพราะอะไรถึงได้มีบารมีหนึ่งบริวารญาติพี่น้องมาฟังเทศน์ฟังธรรม บางทีคนไหนมีความทุกข์ทางใจ บ่ฮู้จักวิธีปลดทุกข์ให้เจ้าของ บางคนก็ไม่รู้จักคำว่าธรรมะ บางคนก็มีความขุ่นจิตขุ่นใจเนี่ย เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว บางข้อเราก็สามารถปรับเปลี่ยนแปลงใช้ในชีวิตประจำวันได้ บางข้อยกตัวอย่างมันจะอาจถือกับตนเองแต่ว่าเราก็ฟังหูไว้หูจำเอาเฉพาะสิ่งที่ดีๆนี่นะ ทีนี้บุญจะถึงผู้ตายหรือไม่ญาติโยมขึ้นอยู่กับวัตถุเด้ เออวัตถุที่เราทานวันนี้เนี่ยเป็นของบริสุทธิ์หรือไม่อาตมาจะพูดให้ฟัง ถ้าดวงจิตวิญญาณของคุณแม่ ขึ้นสู่สวงสวรรค์ บนสวงสวรรค์นั้นไม่สามารถรับบุญจากญาติพี่น้องได้ เป็นหยังจึงรับบ่ได้ ถ้าคุณแม่จันที ทิมินกุลนี่ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดา เพิ่นไปเสวยบุญเก่าแล้ว ลูกหลานเฮ็ดบุญหามื้อนี้บ่สามารถรับได้ แล้วท่านจะได้รับไล่เพราะท่านเกิดเป็นอะไรนะ ถ้าแม่จันทีเกิดเป็นสัมภเวสีเป็นอสุรกายอบายภูมิทั้งสี่เปรตอสุรกายวิญญาณจร ตกนรกหมกไหม ถ้าตายไปแล้ว ยังไม่ได้ออกจากบ่วงกรรมนี้ก็รอบุญจากญาติพี่น้องเหมือนเราทำให้วันนี้นี่ ทำให้วันนี้ก็จะเป็นเครื่องเบาบางทุเลาออกจากภพภูมินี้ไปสู่ภพภูมิ อื่นได้ญาติโยมทั้งหลายนี่นะบุญถึงไหมถึงแน่นอน นี่ ถ้าดวงจิตวิญญาณของคุณแม่จันทีไม่ได้เกิดเป็นอสุรกายไม่ได้เกิดเป็นเทวดาเข้าสู่นิพพานล่ะ บุญสิฮอดเพิ่นบ่ บุญนี่ก็ไม่สาสามารถจะถึงได้เด้นิพพานนี่ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายก็คือดับไปเลยญาติโยมทั้งหลายอาจจะเคยฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเทศว่าเข้าสู่นิพพานนี่ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตาย นี่แหละ ถ้าไปสู่นิพพานแล้ว บุญที่ลูกหลานทำให้จะตกเป็นของใคร ตกเป็นของญาติพี่น้องที่มานั่งฟังเทศฟังธรรมอยู่นี่ตกเป็นของผู้กระทำถามว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่มานั่งฟังเทศอยู่บ้านนี่ ผู้ใดทุกข์มาแต่บ้านมีบ่ ผู้ใดจมมาฟังเทศมีบ่ เว้าเรื่องไปฟังเทศนี่คิ้วปานกี้เกือบ สัวเพิ่นสิเทศแล้วนั่งตอบหมอบตอบขาปวดแข้งปวดขาเพิ่นว่า เหงานอนซ้ำเพิ่นเด้ผู้ลางคนว่า ตั้งนะโมขึ้นหาวแต่ที่แรกพุ่นน่ะจักเป็นหยังผู้ขาบ่ถือครับนะโมเพิ่นว่า <laughs> อีหลีได้ไม่ออกไม่ออกบ้านอาตมาคือกัน ว่าได้ตั้งนะโมขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโต หาวกับบ่หาวธรรมดา สองสามหาวพุ่น บ่บ่ข้าวหมบกูสู้ เพิ่นเทศเลียงแล้วยัตถาวลิวหาปุราปริปุเรนติสากลังไม่ไง กวดน้ำเพิ่นเทศเรื่องใดล่ะว่างเว้นภาวะนี่เพิ่นข้าแต่เหงานอนต่อไป บุญจะถึงท่านหรือไม่ญาติโยม บุญนั้นไม่สามารถถึงได้ถ้าเข้าสู่นิพพานแล้วบุญจะตกเป็นของใครเป็นของผู้กระทำทันทีเหมือนกับญาติโยมทำวันนี้นี่ตกเป็นของญาติของโยมตั้งจิตตั้งใจมาแต่บ้านสาธุเด้อของข้าพเจ้าบริสุทธิ์ดุจดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้ขาดแคล้วจากบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดผู้ใด ตั้งจิตตั้งใจมาแต่บ้าน แล้วบุญจะเกิดไหม บุญจะเกิดตอนเมื่อเราสาธุอนุโมทนาสาธุนั่นสำเร็จด้วยบุญแล้ว คันเฮาได้ยินเสียงของสาธุนั่นก็สำเร็จด้วยบุญแล้วญาติโยมทั้งหลาย ที่นี่ผู้ขาเกิดได้ใหญ่มา พระรูปใดองค์ใดมาเทศก็มีแต่เว้าเลี้ยงศีลเลี้ยงบุญเลี้ยงทาน และบุญมันเป็นตัวจังไหนล่ะบัดนี้ แม่ใหญ่ผู้ใส่แว่นตานี่สองคนนี่ ฮู้จักบ่ละบุญนั่น บ่ฮู้แล้วข้าน้อย นั่นเห็นบ่ อือ ฟังเด้อโยมเด้อ บุญบุญนี่เป็นสิแห่งความสุข สิห้อยวันพันยกถูกสมัยบ่ไล่ทิ่ม ไผมาซิมสิเห็นหม่องไผมาล่องสิเห็นมวล ขอเชิญชวนญาติพี่น้องมาล่องสั่งก่อกันเด้อ คือจังมือในนั้นหมู่เจ้ากอกองกันถวายท่านรักษาศีลเจตนาศรัทธาแล้ว ได้บูชาองค์แก้วพระผู้ศรีสำสง่า ญาติโยมเอ้ยนี่ล่ะเพิ่นก็จังเอิ้นว่าสิ่งประเสริฐเลิศล้ำสินำเจ้าสู่สวงสวรรค์ บุญเขาเรียกว่าความสุข เนี่ย บุญเราทำแล้วเกิดความสุข พ่อใหญ่แม่ใหญ่มานั่งฟังเทศน์มื้อนี้ตั้งจิตมาแต่บ้านผู้ข้ามีความสุขแล้วสิได้ฟังธรรมะผู้นี้ นี่แหละบุญนี่เกิดความสุข ทีนี้อาตมาจะพูดให้ฟังเล็กน้อยว่า เป็นเพราะอะไรเราถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ญาติโยมทั้งหลาย เพิ่นบอกว่าคำว่ามนุษย์เป็นผู้ประเสริฐสูงส่ง เป็นผู้มีเมตตาสูง รวมไปถึงเป็นผู้มีมนุษยธรรมสิบประการและบุญกิริยาวัตถุสามเป็นหลักทานศีลและภาวนา อันนี้อานิสงส์ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่คนไหนเกิดมาเป็นคนแตกต่างจากคำว่าเป็นมนุษย์ทันที เป็นอย่างคือวางสัน ไม่ไง จ๋าเพราะว่า นั่งฟังเทศอยู่นี่เป็นมนุษย์หรือเป็นคน ฮะ เป็นมนุษย์กับแมนก็เป็นคนกับแมนจักผู้ขาสิเรียกว่าใด เออ เด้ เอออาตมาสิเว้าสู่ฟังเด้อเนี่ยแม่ใหญ่เล่าว่าคันว่านั่งฟังเทศอยู่นี่คนยังย่อยๆมาบอกว่าว่ามนุษย์มาบอกว่าคนมาแต่ไสภาวะ <laughs> คำว่าคน แปลว่าความยุ่งยาก คำว่าคนแปลว่าความขุ่นมัว นี่แปลว่าความมืดความดำความหม่นหมองเป็นอย่างจังวางสั่น ตามหลักธรรมพระพุทธศาสนาจะยกตัวอย่างและ อุปมาอุปไมยให้ฟัง มีแก้วน้ำใสๆญาติโยมทั้งหลายคงจะเข้าใจครับว่าแก้วน้ำเป็นภาชนะใสๆถ้าเราเทกน้ำเปร่าน้ำเปล่าใสๆลงไป ถ้ามีไม่มีอะไรมาเจือปนมันก็จะใสเปรียบเสมือนมนุษย์เป็นผู้ประเสริฐ ถ้ามีน้ำส้มน้ำซิวน้ำแลมาเจือปนข้นเข้าหากันขุ่นทันที มนุษย์คนเราเหมือนกันเกิดมานะญาติโยมเด้อ ถ้าเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาใส่จิตใส่ใจเข้าสมองคิดน้ำลูกน้ำหลานคิดนั่นนี่นั่นสินนี่ทกสไผสิใส่ผู้ขานอ ฟังเทศอยู่นี่ข้าแต่ฟังเพิ่นเว้าอยู่นี่ผู้ใดสิเขียนง่วยผู้ขานอ อืมม่อนกับบ่ทันได้เกียนอพัสวาเด้อม่อนกับบ่ทันได้เกียอืมอืม นั่นแหละอยู่บ้านผู้เดียวเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย ผู้เฒ่านี่มักสิคิดหลายเด้ เฒ่ามาแล้วคิดหลาย คนเหมือนกัน ถ้าเราเอาเรื่องอื่นมาเข้าใส่จิตใส่ใจทุกข์ใจทันที ใครทุกข์ล่ะทีนี้ถ้าเราคิดนี่ เราทุกข์เองไม่มีใครทุกข์ คือจังแม่ใหญ่คิดไปมองหันคิดไปมองนี่ห่วงลูกห่วงหลานบ่มายามจักเตียทุกข์น้อยใจน้ำตาย่อยโปกปก นี่ เราถึงได้ฟังธรรมะวันนี้นี่ถ้าใครมีความทุกข์ใครรู้จักคำว่าปล่อยวาง ปล่อยวางบ่ยากญาติโยมทั้งหลายอาตมาสิเว้าสู่ฟังวิธีการปล่อยวางการที่อยู่คนเดียวแล้วมีความสุขหนึ่ง ให้รู้จักคำว่ายิ้มและหัวเราะ เออยิ้มยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส อย่าไปหัวเบิดเบิดได้ไหมไง เขาสิว่าเป็นแนวใหม่ได้ <laughs> เออนั่นแล้วเออการที่เราหัวเราะหัวต้องหัวเราะต้องมีจังหวะจะโคน อืมหัวจะได้หัวแบบมีจังหวะจะโคนเฮ้อก็บ่ได้เด้ <laughs> เออ หัววันละนิดจิตแจ่มใสอายุยืนออกกำลังกายมันหาหมู่หาพวกเหมือนกับสุภาษิตว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดแต่ว่าอยู่กับมิตรหลายๆคนนี่ให้ระวังคำพูดนะ อยู่หลายคนให้ระวังคำเว้าคำจา ผู้ใดมักอยู่กับหมู่นี่ ก่อนสิเว้าสิจาก็ต้องระมัดระวังเด้ นี่แหละญาติโยมทั้งหลายสาธุชนเด้อ ทีนี้อาตมาถึงจะยกตัวอย่างธรรมะเล็กๆน้อยๆฝากให้ญาติโยมสาธุชนได้สดับรับฟังว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์และเกิดเป็นคนมันแตกต่างกันอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ถึงพร้อมด้วยมนุษยธรรมสิบประการและบุญกิริยาวัตถุสามอย่างหนึ่งให้รู้จักการให้ทาน สองรู้จักการรักษาศีล สามรู้จักคำว่าภาวนา ทานคือหยัง ทานก็คือการให้สิ่งของที่เรามี เฮาบ่มีเฮาก็ทานน้ำจิตน้ำใจ ทานด้วยพุทธวาจาเขาก็เรียกว่าการทานทานการเว้าเฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขมีเสียงหัวเราะนี่เขาก็เรียกว่าการให้ทานเหมือนกันญาติโยมทั้งหลาย ทาน สิ่งที่จะเป็นบริสุทธิ์ได้ ต้องเป็นของที่แสวงหามาด้วยตนเอง บ่ได้ไปเบียดเพิ่นมาทานเด้อบ่ได้ไปข่มเหงเมียบเต็งเพิ่นมาทานบ่ได้ไปยืมเพิ่นมาทานเด้อข้าน้อย นี่ ทานนี้บริสุทธิ์แน่นอน ทานที่ไม่บริสุทธิ์เป็นแบบไหนไปปล้นเขามาเฮ็ดบุญไปลักทรัพย์เขามาทาน ถามว่าได้บุญบ่ได้อยู่แต่ว่ามันได้หน่อยถ้าจะเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเต็มร้อยนั่นเป็นหยังคือวางสั่นเขาเรียกว่าเป็นหนี้บุญ ยืมเพิ่นมาท่าน นี่ ลักเพิ่นมาท่านมันไม่ใช่ของตนเองได้บุญอยู่ได้ไม่ได้ไม่เต็มเปี่ยม เหมือนกับเราโกหกคนอื่นนี่โกหกได้ แต่ว่าโกหกตนเองไม่มีใครสามารถโกหกได้แน่นอนญาติโยมทั้งหลายเราคิดเห็นตอนไหนมันก็ตะกิดตะเคืองอยู่ในจิตในใจทันที นี่แหละเรื่องการให้ทานญาติโยมทั้งหลายต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ ทีนี้ ศีล ศีลนี่แปลได้หลายอย่าง ศีลแปลว่าปกติศีลนี่แปลว่าระเบียบแบบแผนศีลแปลว่ากติกา ศีลเป็นเครื่องระงับกิเลสไม่ขึ้นในจิตในใจ เป็นเครื่อง ที่นำพาเราไปสู่แสงสว่างได้ เป็นหยังคือวางสั้น หลวงพ่อมาเทศอาจารย์มาเทศก็บอกแต่เรื่องศีลผู้ขาเป็นฆราวาสญาติโยม สิปะข้าแต่รักษาศีลอยู่หันนานี่มันแห้งหนาแหล่งผู้ขาแห้งทุกข์แห้งจนเจ้านอนก็จะไปขุดอีปูมันสิได้กินสำบอนี่ภาวะเด้ ศีลญาติโยมทั้งหลายอาตมาจะพูดให้ฟัง มีความหมายอยู่แบบนี้ พ่อใหญ่มกทายกเพิ่นผ้าพี่น้องสมาทานศีลวังหันว่า มะยังพันเตวีสุงวีสุงลักขณาทายะติสรเนนัสหปัญจศีลานิยาจามา อันนี้เป็นเพียงภาษาบาลีได้ญาติโยม ถ้าจะแปลเป็นภาษาบ้านเราให้เจ้าเข้าใจกันง่ายๆก็คือ สาธุเด้อ ข้าพเจ้าทั้งหลายมาฟังเทศน์ฟังธรรมเฮ็ดบุญหาแม่จันที่มื้อนี้ ผู้ข้าสิรักษาศีลเป็นข้อคอเด้อข้าน้อย ศีลหาข้อผู้ข้าสิบ่ได้รักษาเบิดเด้อ เนี่ยคำว่ามะยังพันเตวีสุงวีสุง แต่ถ้าใครคนไหนสมาทานศีลไปกล่าวคำว่ามะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะข้ามคำว่าวีสูงวีสูงไปแสดงว่าเราสมาทานศีลห้าไปใช้ทั้งหมด บ่มีข้อบกพร่อง ถ้าใครไม่เอาศีลห้าไปใช้ทั้งหมดให้สมาทานศีลแบบนี้มะยังพันเตวีสุงวีสุง จำไว้เด้อคำว่าวีสูงวีสูงนี่ผู้ขาสิรักษาเป็นข้อคอเด้อข้าน้อย ศีลห้าข้อผู้ขาสิบ่ได้รักษาเบิด ผู้ขาสิเอาข้อหนึ่งไปใส่ก็ได้ข้อสองไปใส่ก็ได้ข้อสามก็ได้ข้อสี่ก็ได้ข้อห้าก็ได้บ่เป็นหยัง มันจังสิบ่เป็นกรรมแก่เจ้าของ ภาษาอีสานบ้านเฮาว่ามันจังว่าสิบ่คาล่ำ เนี่ย คำว่ามะยังพันเตวีซุ่งวีซุ่งจะรักษาเป็นข้อข้อ เนี่ย ทีนี้ อานิสงส์ของการรักษาศีล เกิดมาชาตินี้เขาบอกว่าเป็นผู้เจริญงอกงามในพระพุทธศาสนาบ่มีโรคมีภัย เป็นพุทธวาจาที่เว้ามวนชวนฟังเพิ่นวาจั่งซี้เป็นผู้ไปง่ายมาง่ายคือนกกระย่าง เป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใส นี่ผู้มีศีลอานิสงส์อันนี้อาตมา พูดให้ฟังญาติโยมแบบคร่าวๆ อันสุดท้าย ภาวนา ภาวนาคือหยังล่ะบัดนี้ การเจริญสมาธิสติตั้งมั่น เหมือนกับเรามาฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ตอนนี้เราก็ได้มีการทำภาวนา ภาวนาแบบใดใส่สติและปัญญาพิจารณาไตร่ตรองตามข้ออัดข้อธรรม สิ่งใดที่ควรทำกรรมใดที่ควรสร้างเฮาก็จะได้รู้จัก วิธีการฝึกสติ เขาบอกว่า บ่ให้นั่งโดนก็ได้มันสิทรมานเจ้าของขอแต่ว่าฝึกจิตฝึกใจของตนเองอย่าให้ ฟุ่มฟ้าม อย่าให้โมโหง่าย อย่าให้ความโลภความโกรธความหลงขึ้นในจิตในใจเจ้าของข่มมันไว้ เนี่ยเขาเรียกว่าฝึกสติฝึกสมาธิมีความเพียรพยายามและภาวนา สติคือหยังบ่นี่ สติตามหลักทางพระพุทธศาสนาเขาบอกว่ามีการระลึกได้อยู่ตลอดเวลาเรากำลังคิดเรากำลังทำอะไรอยู่สติคือความระลึกได้ขันติคือความอดทนอดกลั้นข่มกิเลสมันไว้นี่คือแม่ใหญ่นางฟังเทศอยู่นี่แหละผู้ลางคนก็ปวดขาบางกันนะพวกขาจะตั้งใจฟังปวดให้มันปวดอยู่นี่แหละผู้ลางคนว่าถ้าผู้ลางคนข่มกิเลสเจ้าของบ่ได้พระยังมาเว้าโดนแต่พวกขาอยากฟังเทศเสียงบ่แห้งแล้วเพราะว่านี่กิเลสมันครอบงำเราได้ญาติโยมเด้ เออเออกิเลสมันครอบงำเราเด้อาตมาไปเห็นหลายหม่องหลายบ้าน ผู้ลางคนก็นั่งเอานอนข่มข่มเจ้าของบ่ได้ว่าต่อไป ถ้าเรามีคำว่าภาวนาพิจารณาใช้ปัญญาไตร่ตรองไปด้วย เฮาสิบ่ประมาทในการใช้ชีวิต เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็ถือว่าบุญหลายญาติโยมเอ้ย เออถือว่าบุญหลายแล้วเรามาได้สร้างบุญสร้างอานิสงส์มาเห็นเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาชีวิตสังขารคนเรานี่ ถ้าจะเปรียบเป็นอ่าพญาอีสานเขาก็เอิ่นว่า กับบูข้องค่อยถ่าฝนตกมาให้เย็นซุ่มเด้อ นกกระซุ่มหาหม่องส้นบัดฝนย่อยลังลง อัศดงตาเว้นย่อยเบิดเวลากะล่วงหล่นคนคือกันพี่น้องเบิดย่ำแล้วกันเราตาย อันนี้เพิ่นว่าไว้บอนถึงวางถึงข้าว ถึงฤดูเดินมากกะเราเป็นแนวนั้นแนวว่าขันมันห่างไผกะว่างป่าปล่อย ธาตุกะแตกมิดจอยเป็นแนวนี่ล่ะอนิจจังชีวิตของคนเฮาเพราะฉะนั้นตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ให้รีบสร้างหมั่นคุณงามความดี บุญนี่เป็นอริยทรัพย์ภายในที่จะพาเราขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้ อริยทรัพย์ภายในเขาจะเปรียบว่าบุญและบาปมีสองอย่าง โภคทรัพย์เปรียบเสมือนตึกรามบ้านซ่องสร้อยแหวนเงินทองเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องใส่เงินทองต่างๆเขาเรียกว่าโภคทรัพย์เป็นของประดับโลกผัดกันใช้ผัดกันใบผัดกันชมแต่ว่าเมื่อเราตายไปแล้วก็ไม่มีใครเอาไปได้สักอย่างแม้แต่เงินบาทเดียวก็มีใครจับเอาไปได้ แต่ว่าอริอริยทรัพย์ภายในนั้นเขาเรียกว่าบุญกับบาปนี้ติดตัวเราไปถึงทุกภพทุกชาติญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุการกับทางคณะเจ้าภาพเด้อมี คุณพ่อสุจินคุณพ่อสุพีคุณแม่แหลมคุณแม่ทองปราง คุณแม่อ้อย แล้วก็คุณแม่เพนแม่ดำเนินแม่อำพรแม่สั้นที่มินกุล ที่ได้มีความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่และมีความกตัญญูต่อญาติพี่น้องได้นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาแสดงธรรมแจกจ่ายธรรมะเป็นทานวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยผลบุญนี้ส่งดวงจิตวิญญาณไปให้คุณพ่อดีที่มินกุลคุณแม่จันทีที่มินกุลและคุณพ่อแดงเทียมกันที่ลาจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าถ้าหากดวงวิญญาณทั้งสามดวงนี้ตกทุกข์ก็ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ถ้าสามดวงจิตวิญญาณนี้ถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออำนาจเดชเดชะบารมีผลบุญทั้งหลายของญาติโยมที่ได้บำเพ็ญเพียรภาวนามาวันนี้ ขอให้ญาติโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งมวลก็อย่าได้มาใกล้ ขอเป็นผู้มีแต่อายุวรรณสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนด้วยเถิดก็ขอเจริญพร